สวัสดีครับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร วันนี้พามาชมการทำงานของเครื่องอัดฟาง นิวฮอลแลนด์376พร้อมใช้ครับ ราคา 129,000 บาทครับ 129,000 บาท พร้อมใช้ครับ ก้อนใหญ่มัดแน่นครับ นิวฮอลแลนด์376 129,000 บาท ชมชุดมัดครับ ชมชุดมัดครับ เรียบร้อยครับ สวย ตกลงมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งก้อน นิวฮอลแลนด์376ครับ 129,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062 062 495 5957 ครับ 062 495 5957 นิวฮอลแลนด์376ครับ พร้อมใช้376 การงานได้ปกติครับ บล็อกใหญ่ครับก้อนใหญ่มัดแน่นเดี๋ยวมาชมงานก้อนครับ สวยๆครับ สวยๆ ก้อนใหญ่มัดแน่นครับนิวฮอลแลนด์376ก้อนใหญ่มัดแน่นครับ นิว376 129,000 บาทครับ 129,000 บาท เอาเข้าเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับ 129,000 บาท เครื่องอัดฟางของนิวฮอลแลนด์376เราเช็คสภาพให้พร้อมใช้ ไม่ไกลส่งฟรีครับ ชมการมัดอีกก้อน ดูดีนะครับ สวยครับสวย สวยครับก้อนใหญ่ครับบล็อกใหญ่ ดูครับบล็อกใหญ่บล็อกใหญ่ รุ่นบล็อกใหญ่ นิวฮอลแลนด์376ครับ 129,000 บาท สนใจโทร 0624955957 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ